โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติระหว่างวันที่ 2 ถึง 22 เมษายน พุทธศักราช 2567 เดินทางกันต่อสู่สนามแห่งที่ 3 กับภาพบรรยากาศภาคบ่ายวันนี้ ที่วัดปัจฉิมวัน ตำบลพะเหลา อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งสนามบรรพชานี้เป็นสนามประจำอำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ เดินทางมาถึงได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์พระมหาสำลีกิตติปัญโญ เจ้าคณะอำเภอพนา พระครูนิมิตพนารักษ์เจ้าคณะตำบลจานลานเขต 2 พระมหาเสถียรสุธรรมโมเลขานุการเจ้าคณะอำเภอพนา พระมหาเกียงศักดิ์กิติโสภโนเลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอพนา พร้อมด้วยคณะสงฆ์และญาติโยมถวายการต้อนรับ เดินทางเข้าสู่พิธีแล้ว สนามนี้มีสามเณรผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมด 56 รูป มีพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงไม่ต่ำกว่า 10 รูป ซึ่งในการตรวจเยี่ยมในแต่ละสนามบรรพชานี้ ได้รับมอบหมายจากพระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตรเจ้าคณะภาค 10 มอบหมายให้รองเจ้าคณะภาค และเลขานุการเจ้าคณะภาคเดินทางตรวจเยี่ยมพบปะในแต่ละสนาม สนามนี้ท่านเจ้าคุณพระศรีวชิรบัณฑิต เลขานุการเจ้าคณะภาค 10 พระครูสิริวิริยวิสุทธิ์เลขานุการรองเจ้าคณะภาค 10 พระมหาเตชินสิทธาภิภู เปรียญธรรม 9 ประโยค เลขานุการรองเจ้าคณะภาค 10 พร้อมด้วยกองงานเลขานุการเจ้าคณะภาค 10 ได้รับมอบหมายแล้วเดินทางมาถึงสู่ในพิธีกล่าวทักทาย ต่อสามเณรผู้เข้าร่วมโครงการ พร้อมบรรยายถวายความรู้ในการที่ได้มาบรรพชาในโครงการนี้ และบรรยายเพื่อสร้างแรงจูงใจในการบรรพชา อันจะนำไปสู่การบวชเรียนขณะเป็นสามเณร การบรรพชาในโครงการสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรตินี้มีวัตถุประสงค์หลักๆอยู่ 3 อย่าง คือ 1. บวชเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 72 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 2. เพื่อปลูกฝังจริยธรรมและคุณธรรมแก่เยาวชน และ 3. เพื่อเป็นศาสนทายาทสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจเยี่ยมสนามแห่งที่ 3 นี้แล้ว ภาคบ่ายนี้ก่อนที่จะเดินทางต่อ ลองชมภาพบรรยากาศการพบปะสักเล็กน้อย บรรยากาศทั้งหมดนี้คือความพร้อมเพรียงกันของสามเณรในสนามนี้ โดยความเป็นระเบียบเรียบร้อยดีงาม จะเดินทางไปไหนต่อ สู่สนามไหนบ้าง ติดตามรับชมใน EP ตอนต่อไป ขออนุโมทนาสาธุการบุญมาณโอกาสนี้ครับ
บุญทานบุญศีลบุญสร้างบุญทาน